มาดูกันที่ hand นี้ครับผม blind นั้นอยู่ที่หนึ่งทับสองนะครับ คุณต้าแฟตนะครับผม raise ออกมาที่ สี่ ครับ แล้ว call ตามกันมาครับ แต่ละคนมีไพ่ที่ดีนะครับเนี่ย คุณลานี่นั้นถือคู่แจ็คครับ คุณเลดฮอตนี่มี สิบ king นะครับผม คุณอาเซนอะไรสักอย่างนะครับ ace queen โพดำครับ แล้วก็มีเฟเดโอที่ถือคู่ สี่ แล้วมาถึงตาคุณลานี่ raise ออกไปที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมีคุณเลดฮอตคุณอาเซนและคุณเฟเดโฮ call ตามมาครับผมแล้ว flop นั่นเปิดเป็น สี่ เก้าแจ็ค มีโพดำสองใบนะครับผม flop แบบนี้แถวบ้านผมเรียกว่า flop มีเฮนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามีเฮ เพราะว่าคุณลานี่นะครับผมถือคู่แจ็คติดเซตครับ ทางด้านคุณเลดฮอตที่ถือ สิบ king มี straight draw ครับผม ถึงจะเป็นแค่gutshot ก็เถอะ ส่วนคุณอาเซนนะครับผม flush draw ครับ nut flush draw ซะด้วย และสุดท้ายนะครับเฟเดโฮครับ ติดตองสี่ครับผม แล้วทางด้านคุณเลดฮอตเริ่ม action ออกมาด้วยการเกออกมาที่ สาม ชิปครับ ไม่ใช่อะไรนะครับผม มีเท่านี้ครับผม สาม ชิปเอาไปเท่านี้ ส่วนคุณเฟเดโฮบอก สาม ชิปมันน้อย เอาไป ยี่สิบห้า เลย กูก็มีเท่านี้เหมือนกัน แล้วมาถึงตาคุณลานี่ที่ติด top set ครับผมทำการเกไป ร้อย และคุณอาเซน call อย่างไวครับ hand นี้ของคุณอาเซนลุ้นแต่โพดำอย่างเดียวครับผม โพดำมาเข้า nut flush สนุกแน่นอน แล้วมาดูกันครับ turn นั้นเปิดเป็น สอง โพดำครับ คุณลานี่เริ่ม action bet ออกไปที่ สาม สี่ สอง นะครับ แล้วทางด้านคุณอาเซนสวนกลับมา หก สาม เจ็ด all in ครับ ตรงจุดนี้ ทางรอดเดียวของคุณลานี่คือไพ่เบิ้ลนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สี่ เก้า หรือ สอง ถ้าออกมาเข้า full house คือแซงครับผม แล้วเปิดเป็น สอง ครับผมแซงกลับมาได้ครับ